ผลงานพวงมาลัยบ่าวสาวคู่นี้เราได้ร่วมออกแบบกับเจ้าสาว ที่อยากให้ตัวพวงเป็นวงกลม ชายอุบะเป็นดอกกระดิ่ง สามชั้น แล้วก็มีดอกเล็กๆด้านบน มีความตื่นเต้นอีกแล้วกับการลงสีโทนพาสเทล ที่มีความเป็น Cheerful Handmade มากเลยค่ะ ชมพูฟ้าม่วง เราตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้กลับมาลงสีครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง เป็นสีที่หวานแล้วก็ชวนฝันมากเลยค่ะ ในเซตนี้นะคะก็ยังจะมีพวงมาลัยแฝดที่เอาไว้คล้องบ่าวสาวในช่วงทำพิธีรดน้ำสัง รับพรจากผู้ใหญ่ค่ะ จะเป็นโทนสีเดียวกัน ให้ดูครบเซตน่ารักตามกันไปเลย วิธีแพ็คก็จะเอาใส่ในกล่องใสกันฝุ่นกันแมลงเก็บไว้ได้นานๆ สีไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอามาทำความสะอาดซักได้สีไม่เปลี่ยนนะคะ ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ ที่พิเศษมากๆในครั้งนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจให้ทำผลงานชิ้นนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ